ข้างล่างไม่เป็นกันเลย ฮะ อยู่ข้างล่างไม่เป็นกันเลยอ่ะ ไปกัดกันอยู่ข้างบน เพื่อ พี่น้องกันนะ นะพี่กับน้อง <laughs> ไอพี่ขึ้นน้องก็ขึ้นตาม อืม แล้วยังไงเนี่ย ไอเสือ ดูมันดิ ดูสองพี่น้อง ดูสองพี่น้อง สองพี่น้องปีนอีกแล้วสองพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เป็นพี่น้องกันนะนะฮะคอกเดียวกันนะครับ เติบโตมาด้วยกัน มีอยู่สองตัวเนี่ยตามหลักมีสามตัว อีกตัวหนึ่งมันไม่เข้ากลุ่ม นะสองตัวนี้ก็ไปไหนก็ไปด้วยกัน เล่นก็เล่นอยู่ด้วยกันสองตัวนี้แหละ <laughs> เออเวลามาปีนต้นไม้ก็ปีนกันอยู่สองตัวเนี้ย ฮะ เออเนาะ เออระวังตกระวังตกระวังตก เดี๋ยวก็ตก เอาเอาเอา <laughs> เอาเอาเอา ความซนของมัน นะครับนี่ก็สบายเลย นะ นี่ก็สบายเลย สบายเลยสิ ฮะสบายเลยสิเออเนาะ เออ ว่าไงอ่ะ ว่าไง ฮะชอบปีนกันนี่นักเนี่ยต้นไม้เนี่ย นะต้นมะขามเนี่ย เออนะ มันอะไรนักหนาเนี่ยปีนเล่นกันอยู่นั่นแหละ <laughs> เอา ระวัง เดี๋ยวก็ตก นะ นะ มาแล้ว ลงมาเร็ว นู่นตกตัวไม่ยอมลงมา เร็วลงมา อ้วน ไอ้อ้วนลงมาแล้ว อ้วน อ้วนลงมา ลงมาเร็ว ไม่ยอมลงแล้ว นั่นปีนขึ้นไปแล้วข้างบนนู่นนะ <laughs> เออปีนขึ้นไป นั่นแหละ เออ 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 เออเดี๋ยวได้ตกเดี๋ยวได้ตก ความซนของเขาครับ ดูความซนของเขาดู ดูเอาละกัน ดูความซนของเขาดูเดี๋ยวมันได้ตกลงมา เออ <laughs> ลงมา เร็ว ลงมา ลง ลงมาเร็ว ไม่ลงมาก็อยู่นั่นแหละ ดูมันมาเนี่ยอ้วน ไอ้อ้วน ดูนี่ <laughs> อืม ตามถ่ายอยู่นี่แหละ ตามถ่ายอยู่นี่แหละ เออ จ๊ะเอ๋ <laughs> ดูมัน ดูมันจะเอายังไงต่อไปดูมันดิ เออมันจะลงไปยังไงเอา
ตามถนนนะคะ เนี่ยถนนสายอบตวังทอง
ไอ้ดื้อ ดื้อสุดๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูการจับปลานิลแบบคว่ำบ่อกันนะคะ ก็คือจับส่งขายแบบยกบ่อเลยค่ะ
อ่าเร็ว
เมื่อวานเราลากไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่า
<laughs> ดูมันจะลงยังไง
เด็กชายวัยสิบสาม คาดว่า
เอาเอาเอา เอา <laughs> ดูมันดิ
One one draw. Three one Shakhtar.
ลงมากันหมดแล้ว สองตัวเลย
Group F is a nightmare.
พี่น้อง
Give me a one one draw. Three three draw. Expect fireworks.
อ้วน ไปละ